สวัสดีค่ะ กิ๊กนะคะ วันนี้จะพามาชมโรงเรียนพัฒนาภาษาป่าตองค่ะ เชิญตามมาได้เลยค่ะ ที่นี่เป็นออฟฟิศค่ะ คุณสามารถเข้ามาสอบถามขอข้อมูลแล้วก็สมัครเรียนได้ที่นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมห้องเรียนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าคอร์สภาษาอังกฤษของเราเป็นยังไงบ้าง เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสักครู่นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นคอร์สเรียนภาษาอังกฤษค่ะ ระดับนี้จะเป็นระดับสองนะคะ เราจะมีทั้งหมด แปด ระดับค่ะ เราจะเรียนกันทุกวันวันละหนึ่งชั่วโมง ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเขาเรียนอะไรกันอยู่ ห้องนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนมอร์แกน ค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องเรียนภาษาเยอรมันค่ะ เขาจะมีการเรียนสอนการสอนภาษาเยอรมัน เอ วัน คอร์ส เรียนกัน สาม เดือนวันละ สี่ ชั่วโมงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Wiedersehen.
มีเตเซน ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องต่อไปกันนะคะ มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็น elementary class นะคะ จะเป็นคลาสที่ต่อจากภาษาอังกฤษเบื้องต้น แปด ระดับค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ เรามาดูที่สุดท้ายกันนะคะ เป็น coffee shop ค่ะ ตามมาดูได้เลยค่ะ นี่ค่ะ Bean and God Coffee Shop เข้ามาค่ะ ค่ะ เราจะมีกาแฟเครื่องดื่มร้อนเย็นนะคะ แล้วก็แซนด์วิช แล้วก็น้ำผลไม้ แล้วก็เป็นเครื่องดื่มทั่วไป สามารถมาซื้อได้ แล้วก็นั่งดื่มกันได้นะคะ